ชาวเน็ตถามทนายตั้มหลังนายกรัฐมนตรีซัดแรงพาผู้ต้องหาเข้าสภาจะฟ้องดูหมิ่นไหม ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก หลายคนถามว่าในกรณีนี้ที่นายกรัฐมนตรีเรียกลุงพลว่าผู้ต้องหา ได้อย่างเต็มปากเต็มคำแบบนี้จะหาว่าโดนดูหมิ่นเหมือนของผู้ประกาศข่าวอย่างสรยุทธ์หรือไม่ จากกรณีพล อ.อ่าง ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขึ้นอภิปรายชี้แจงการออกพระราชกฤษฎีกาเงินกู้เพิ่ม 500,000 ล้านบาทที่รัฐสภาซึ่งการอภิปรายเป็นไปอย่างเข้มข้น โดยตอนหนึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนำลุงพลชัยพลวิภาผู้ต้องหา คดีน้องชมพู่และอยู่ระหว่างประกันตัวชั้นศาลมาพบนายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนให้ตรวจสอบตำรวจที่จับกุมตนเองและมีการแถลงข่าวที่รัฐสภาโดยระบุว่าเอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภามันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ล่าสุดในประเด็นดังกล่าวได้มีชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากหลายคนถามว่าในกรณีนี้ที่นายกรัฐมนตรีเรียกลุงพลว่าผู้ต้องหาได้อย่างเต็มปากเต็มคำแบบนี้จะหาว่าโดนดูหมิ่นเหมือนของผู้ประกาศข่าวอย่างสรยุทธ์หรือไม่